You want <Yeah. S 1> สวัสดีค่ะเมเมซินานะคะวันนี้เมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ ไปกันที่คาเฟ่สไตล์เกาหลีแล้วก็บาลีนิๆที่บอกเลยว่าสวยมากแล้วอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะคะขับรถออกมาจากกรุงเทพแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะใครที่เบื่อเมืองหลวงเบื่ออากาศอยากออกมาสูดรบรรยากาศข้างนอกนะคะไม่ไกลไปเช้าเย็นกลับได้เลยนะคะทุกคนวันนี้จะพากันไปถึงบางขุนเทียนนะคะเป็นคาเฟ่คาเฟ่น้องใหม่ที่บอกเลยว่าสวยแล้วอาหารขนมเนี่ยอร่อยแน่นอนค่ะแถมวิวถ่ายรูปก็คือมีเยอะมากๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะจะสั่งเป็นตัวครัวซองแอลมอนนะคะแล้วก็จะเป็นทวิสแบบนี้เลยแล้วก็จะเป็นน้ำช็อกโกแลตเย็นนะคะนี่เป็นแบบนี้เลยทุกคนแล้ววิวก็คือแบบอ่าสวยมากจริงๆในร้านก็คือมีอีกหลายมุมนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู จะบอกเลยว่าที่นี่สวยแล้วขนมก็คือแบบน่ากินมากๆเดี๋ยวจะมาลองกินกันนะคะสั่งเป็นช็อกโกแลตเย็นมานะเข้มข้นลองกินเลยอร่อยช็อกโกแลตเย็นผ่าน คนโกโก้ก็คือแบบเข้มข้นมากช็อกโกแลตเย็นนะคะใครที่เป็นสายช็อกโกแลตแนะนำเลยแบบดาร์กเข้มข้นอร่อยค่ะทุกคน วิวก็ดีแต่ว่าขนมคืออร่อยมากนะคะคัวซองจะมีหลายแบบเลยนะที่เมย์ถ่ายให้ดูวันนี้เมย์มากินเป็นแอลมอนด์ัวซองหอมเนยแล้วก็แบบกรุบกรอบๆอุกคนดีมากมุมถ่ายรูปก็เยอะเลยนะคะนี่ก็คือจุดถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะทุกคน I love the way you like song you know heart. Cause you the like way know me, know my me Alright. Hey, hey, hey. Don't wanna show me now and forever. No, you never be alone all again. All day, oh yeah, all day. I can let you <laughs> know that you my boy. Way. Don't wanna show me a friend together.